สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 17 มีนาคม 2568 นะครับพา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ ออกเดินทางคือเก่านะครับ วันนี้นะครับพาเดินทางมาหาปู่ 72ท่านผู้ชมนะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับพามาเบิงทีมงานคุณพ่อกำลังสร้างหยังพ่อตรงนี้พ่อ
ก็เติมของครัว
ต่อเติมโรงครัววัดเด้อท่านผู้ชมเด้ออ๋อแต่เก่ามันครัวหน่อยๆนะพ่อเนาะต่อเติมออกมาพี่ ต่อเติมขยายออกมาท่านผู้ชม บุญบ้านเฮาวันที่เท่าไหร่ก็พ่อ
25
25ครับบ้านโพนสูงตำบลโพนสูงท่านผู้ชม ปีนี้คือบ่คือคืนคือบ่มีสอยดาวคือเก่าพ่อ
ปีนี้งดซะกันสอยดาว
งดสะก่อน
งดซะกัน
ปีหน้าตะเกาท่านผู้ชมวัดปูนี่โอ้ก่อนงานบุญนี่ชาวบ้านเพิ่นมาซอยเตรียมมาเฮ็ดของสอยดาวปีนี้ทั้งเพิ่นว่างดสะก่อนปีนี้ <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับพาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ
แล้วก็ปีหน้าจะว่ากันไหม
ปู่ให้ล่าง23นะครับออก32ท่านผู้ชม โอ้ถือว่าแม่นนะครับผมเอานะครับเด่นล่างปูกับเด่น2 3 4ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปรับชมงวดวันที่ 1 เมษายน 2568นะครับเพื่อได้โชคนำปู่พี่น้องสออนบ่เห็นด้านหน้าบ่บักม่วงไหมปาดนะครับบ่าวเถามาบ่าวเถาสออนบักม่วงต้นนี้นะครับ บักม่วงปูดกดกท่านผู้ชมปูนะบักม่วงเต็มต้นนะครับ บุญวันที่ 25ท่านผู้ชม 25 มีนาคม 2568 ปีนี้บ่มีสอยดาวนะเพิ่นว่าปีนี้พักสกอนนะครับผมกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรเจริญพร
ท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางมาบ่าวเฒ่ากะทำบุญนำปู่นำท่านผู้ชมบ่หมานกะเฮ็ดบุญคือเก่านะครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
สาธุปู่
สาธุสาธุ ละพรละพรให้งวดมามันเขาวันเรียกเอาหม้อใหม่
รับพรยกมือรับพรนำกัน
<laughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวัสสันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลั
สาธุท่านผู้ชมเอานะครับ
ง
เข้าแล้วเนาะปูบาทนี้เนาะ
เอ้ยเขา
<laughs>
จะน้ำก้น
เอาปูกับให้ล่างนี่ครับผม
นะ มันกลางอยู่ตามมัน
23มา 32นี่ท่านผู้ชม
บ่เลข เห็นปะ มันจะตามเขาตลอดแล้วเลขรู้ไหม
งวดที่งวดก้อนให้ 63
แม่น แม่น63 64 เขา
มาออก 63งวดนี้เอานี่ งวดนี้ท่านผู้ชม
32 23ตารางเขาบอกกลับอยู่
นี่
นี่ถ้าเลขเจ็ดนี่พยายามเลขเจ็ดนี่
นะครับ ล่างติด2 3 4ท่านผู้ชม
แม่นมันก็มากัน
นะครับนี่เอา
บักหลักแสนรถหลักแสนมารถกะทิมา83มาแหละ
<laughs> 23นี้เลยนะปูเนาะ
แม่น
เอานะครับ
เอาจับเสร็จตัวเด่นเขานี่ตัวเด่นนี่บ่รถ
ครับผม ครับปู
เรียกวิ่งเขาบ่ใครรถจักเทีย
ครับ
มาทั้งบนทั้งล่าง ก็ละสี่
23ท่านผู้ชมล่างนี่
ถ้าบ่มักกะหาตัวติดรถ
ครับ
หาตัวติดเอา
เลขเด่นบนปูนี่ 3กับ4
เด่น มันเป็นบนล่างเลขนี่สองตัว
ครับ ปูผลใส่93เนาะปูเนาะ
แม่นมันเป็นเก่า <laughs> ว่าเบาเท่าตีลังกาเนาะ
ตีทั้งว่าอยู่ปู
ผู้เฒ่าตีลังกาบ่ก็เป็น63อะเนาะมันก็เลย <laughs> คิดอยู่ดิได้แต่คิดนั่นแหละ
ครับ
เมื่อก่อนเขาหู64ก็เป็น94ตีลังกากัน
นี่ของปูนี่64งวดของงวดที่แล้วนี่ถ้าปูตัด 94 กับเขา
นี่ 64 นี่ นี่64ตีลังกา
63 ปูให้งวดที่แล้วท่านผู้ชม
64ตีลังกา มันก็ว่าเป็นตีลังกาหรอก
เอาก็ถือว่าเดินดีก็ถือว่าเขาท่านผู้ชมนี่ปูให้ชุดล่างเลยเนี่ย
แม่น แม่นบางมันเป็น
23มาตกกลับมา 32 เลขเด่นปูล่างนี่2
ทางคำนวณ
3 4ปูอ่ะ
แล้วเลขประจำปีห้อนะ
เลข
139 เลขเดิน
ชุด ที่เลขเดินดีเลขขยันมาล่างนี่ท่านผู้ชมบ่าวเถากระเขียนให้ FC เบิ่งอยู่
อันนี้ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ยังบ่ลด
เลขขยันมาล่าง ทั้งปีบ่ปูนี่
บ่
เฉพาะงวดเมื่อกี้นี่
มันนั่นเดินมาจากปีใหม่มานี่บ่ได้ลดทำไม
และงวดนี้ยังตัวเก่าอยู่บ่ครับ
มันน่าเอาไว้ เดี๋ยวเบิ่งอ่ะใส่จิเบิ่งกันไล่
แต่ว่าเลขไอ้ชุดนี้ก็มาได้ปู4ตัวมา2ตัว
แม่น
2นี่มา32ล่างหาไปลักร้อยไปหา63
เขาเรียกเอาไปแนมนะเรียกกัน
ครับ
เขาก็เรียกใส่25 23นะนี่เห็นป่ะเอาเทียบไปตัวนั้นแบบ
ครับ
บ่อยขาดจากอันนะที่สุด นี่135เห็นป่ะเนี่ย
ครับ
3เลขล่างอย่างเดียวนี่3 1 1 1 5 3 5 1 5 5 3คือ3
ครับ
1 5 ล่างเนี่ยบ่รู้เนี่ย
คือ 135นะครับเลขติดรางมาสุงวดท่านผู้ชมเลขติดรางมาสุงวด
แม่น ใครผู้มัก2ก็ได้ 32มันบ่เอาก็ได้ 32
แต่ว่าสูตรหลักสิบหลักแสนนี่890หลุดแล้วนะปูเนาะ
รู้แล้ว รู้แล้ว
ทางงวดนี้ก็จะเป็น789หลักสิบ
แม่น 789แม่นถ้ารู้เขาก็เอามาเลย
แม่นบ่ปู 789หลักสิบเอา หามันกลับหากลับมาเดินดีเนาะปูเนาะ แต่ว่า เลขติดล่างท่านผู้ชม135นี่ ดับ ขยันมาล่างนะมาจากงวดแล้วนี่2 4 6 8 9งวดแล้วนี่
เก้างวดรอ
135
แม่นเอาเบิ่งงวดที่10จะเข้าบ่
เลขขยันมาล่างนะครับปู72พี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรของปูนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ135มาติดล่างทุกงวด
เลขวิเคราะห์
เลขวิเคราะห์
แล้วก็เลขตลอดปีนั้นประจำปีนั้น139
13
เดินทั้งปี
139ท่านได้เปลี่ยนมาครับผม
บัวเหลือก็เฮา
ไอ้งวดปีที่แล้ว116ไอ้16
ครับ 136
ปีที่แล้วเป็น136
โอ้บ่แม่นน่ะ
369 ครับ
369 369แม่นข้ามปีดิ369เนี่ยผ่านอยู่
ปีนี้
ปีนี้ รถเขาหลักร้อยทีเดียววันนี้ก็มาเดินต่อเด้
139
แม่น
ครับผม
มันเข้าหลักร้อยเด้ เขา
เอางวดนี้ปูได้แล้วบ่ปู
เมื่อไรก็มันได้ตัว
บ่ได้ก็ได้
เดี๋ยวสูตรนี้ให้สูตรอันที่
เดี๋ยวซื้อได้ปู
นี่เด้2 3 4นะ
ครับผม
นี่ล่างนะเขาจะหาตัวจับใส่2
ครับ
3 4
เอาท่านผู้ชม
มันนี่หน่อยๆวะหน่อยๆเข้มมาเนี่ย วันที่1เนาะ
ครับ1 เมษายน 2568
1 เดือน 4 8เดี๋ยวนะ เขียนไว้ เบิ่งว่า เดือนนั้นไปก่อน บนล่าง7กับ8เนี่ย
เด่น7กับ8ติปู
เนี่ย
โอ้เป็นบนล่างได้มาปู
บนล่างตัวเด็กเรียนเกมบนล่างนี่เด็กเรียนนะ
ครับ
บ่ไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้
ครับ
ทั้งเที่ยก็ไปทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เมื่อกี้ก็บนเขาล่างเนี่ย3งวดก่อนก็4 7กับ8ครับครู อันนี้เด็กติดบน ครบบนนี่แหละมันง่าย
ครับ
ครบบน
คือบ่มี8ปูครบบน
ติดบนเด่นบน
ครับ
ครบบน บ่มีเขาก็ใช้มันมีอะไรตัว ครบบน สี่หลายตัวแปะใส่ตัวนึงก็ได้ ครบบนออก5ตัวก็ได้
ครับ
7 8 9 3 5นี่มันแน่นี้เลขนะเดี๋ยวจะคู่บันนะ
ครับ เอา ครบบน จับคู่ท่านผู้ชม
แต่บ่มีเขาก็เฮ็ดมี
ครับ
<laughs> เขาเขียนเอาไหม <laughs> ไปจับคู่
เสียงไอ้พ่อเพิ่นคุณพ่อเพิ่นทำงานในเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นเฮ็ดโรงครัวโรงครัววัด นะครับท่านผู้ชม สามตัวพอมาปู
3ตัว
ครับ
มองไปจับ3เขาก็เอา2ตัวก็ได้
มาจับปะครับผม
นะ จับเลยก็ได้
ครับ
3 7 5
ครับ
3 7 5 3 8 5
ครับ
3 9 5เดี๋ยวก็ตัด7 3
73
8 3
ครับ83ดังคักงอนเมื่อกี้ก็ได้
9 3
93กับบ้าวเท่ากับ มักคักเมื่อกี้ท่านผู้ชม75 85 95ตัดเอามาปู
ตัดเอาจ้ะ
ตัดเอาท่านผู้ชม
นี่ตัดเอา
อันนี้ปูใส่3หลักร้อยให้
<coughs> จับบ่มักอะ นี่จับเอาเลยนี่จับใส่เลย
มาครบบน
ครบบน
นะครับ แต่ว่าอันนี้มาในบนล่างมันบ่ปู
ใส่ตัวนี้บนอย่างเดียวดิ
ชุดนี่ ตัวนี้บนอย่างเดียวป่ะครับผม
บนอย่างเดียวเดี๋ยวล่างเขาก็จะมีของต่างหากครับ
ครับ
คือส่วนนั้นแยกบนแยกล่าง
ครับ
เด่นคู่ได้ละ เด่น อันนี้สุดเดียวเนี่ย
ครับ ตีกรอบขึ้นมาได้ก็ได้ปู
เนาะ
เอานี่เอา
เอาสุดเดียวแล้วก็
ครับ
ลักหาเนี่ยนี่3ตัวนี่
ครับ
2ตัวนี่ตัดเอาลักหา
ราคาเป็นตัวเด่นร่อง
แมน
บ่ปู
คือ7 7 5 8 5นี่2 ตัวนี่แมน
ครับ 75 85 95
แมน
ครับชุดล่างจะลงให้เลยบ่ปูหรือจังไหน
เอาลงก็ลงเลย
เอาท่านผู้ชม
เด่นฮะ เด่น2 3 4กับว่าในรถเขามาแล้วชุดนี้แม่นมันไปเลย
ครับ
2 3 4อยู่แก่ได้ละบาท <laughs> อะไรเนี่ย 901
901ท่านผู้ชม
มาหันมันเขางวดก่อน2 3 4
ครับ
จับ เอา2กับ3มาจับ
ครับ
2กับ3จับใส่2กับ 3ตัวมักก็เขาจะจับให้หน่อย3
ครับ
9
ครับ
3 0 3 1
ครับ
แล้วลักสองมันเลยมักอะจับเอาเลย
สองมาจับปปู
บ่เฮ้ยเขาจะจับเอา
เอาท่านผู้ชมบาทนี่
จับหลักเอา
นะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับบอต้องรอนะครับปูว่า ลงให้ทันทีเลย มาแล้วก็ลงให้ปูว่า ให้ไปหาหยิบหาไปหาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้ นะครับ1 เมษายน 2568ท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับปู่ 72
เรียกบน มาขีดเรียกงวดนี้เรียกบนมาขีด
ปู่72บ่เขียนสายยาใส่ในบ่ปู ใส่ทั้งผีก็ได้ปูจะได้มีนี่มุมนี้ก็ได้ปู2332งวดที่แล้วมาล่างนะครับท่านผู้ชม นะครับเลขเด่น เด่น7กับ8บนล่าง
บ่ต้อง
เอาแต่ว่าเด่นล่างแท้ๆคือบ่มี7กับ8ปูอันนี้ว่ามันเป็นเด่นบนอย่างเดียวบ่ปู
ฮะ มันมาเบิกไป
มาได้
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
มาได้ท่านผู้ชมแต่ว่า
ครับเข้าไป สูตรนี้ซื้อหาผู้มักเอาสูตรนี้มาประกอบสูตรนี้ก็ได้นี่ นี่สูตรล่างนี่
เอาเด่น7กับ8นะครับผมแต่ว่าปูไปจับใส่ชุดบนครบบน7
งั้น
8 9 3 5นะครับ3ตัว3 7 5 3 8 5 3 9 5นะครับเน้นคักๆคือชุด3 7 5ท่านผู้ชม นะครับ2ตัวก็ตัดเอา7 5 8 5 9 5 7 3 8 3 9 3ชุดบน นับล่างเด่น901นับงวดที่แล้ว2 3 4
งวดนี้บ่ต้องกลับ
บอต้องกลับตรงๆทั้งบนทั้งล่าง
<coughs> ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> บ่ต้องกลับ
เลขติดท่านผู้ชม2กับ3ปูจับแค่หลัก3 3 9 3 0 3 1เน้นที่30ผู้ใดมักหลัก2 2 9 2 0 2 1ชุดล่างบ่จับเป็นบ่ปู2เนี่ย
แม่น สองอันมันยังจับก็ได้จับเอาก็ได้เนี่ย
บ่เขียนมันบ่ปูดิจะเขียนไปเลย
บ่เขียนบ่เขียน
บ่เขียนปูว่า
มันหลาย เกิน
มันหลายเอาแค่หลัก3
แม่น ผมสองก็เอาเลยแต่ว่าอันนี้หลักหน่วยนี่901หลักหน่วย
เอา ผู้ใดมัก 2ปู 901หลักหน่วยปูย้ำแล้วผู้ใดมัก2คือ29
หลักหน่วยล่าง
20 21 แต่ว่าปูจับให้แค่หลัก3
แม่น
39 30 31ชุดล่างเน้นที่ 30เอา
แม่นบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับตรงๆครับผม
บนก็บ่ต้องกลับบาน
เอานะครับท่านผู้ชมกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม
โศกๆมัน
ให้โชคให้มาน
ถ้ามีตัวใส่ก็ใส่แล้ว7กับ8 มันเดินยาวเด้แม่น
นะครับ 7กับ 8ปะปู ตาชุดบนชุดบนให้เน้นในเรื่องปะปู
นี่เด้
375
แม่น
375 385 395เน้นที่375นะครับสองตัวนี้ตัดเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ75 85 95
แม่น
เอานะครับพอกันคลิปหน้า นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผมสวัสดีครับ